สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะแอดมินเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอด Min&BOoM นะฮะรอบจะส่งวันที่ 24 สิงหาคมนะครับผมนะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยครับวันนี้เยอะหน่อยเยอะหน่อยโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยนะครับวันนี้มีรอบจะส่ง4คนนะครับผมนะ4ท่านนะ ก็ของคุณอนุสรณ์นะครับผมของคุณอนุสรณ์นะ รัศมีนะครับผมก็เป็น Eco Final นะครับผม เอ้ยไฟลาดนะครับผมโอ้โหพูดผิดต้องขอโทษทีด้วยนะฮะ เบอร์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น Eco ไฟลาดนะครับแมกนัมตัวนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับยิง auto หรือว่ารูปแบบการ safe หรืออะไรจะเป็นเหมือนตัว Beretta 92 เลยแท้ๆเลยนะฮะส่วนต่อไปเป็น Eco Jackal Duel นะฮะก็จะเป็นตัว Full Auto นะครับ อันนี้ผมขอเน้นย้ำนะครับเรื่องเดี๋ยวจะมาเน้นย้ำเรื่องระบบกันอีกทีหนึ่งจะส่งคลิปไปให้ลูกค้าพิเศษคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นโคล100 ปีนะฮะคูเซนะครับประกับกระดุมทองนะก็เป็นสีเงินเงานะครับผมนะตัว4 นิ้วนะครับของคุณมิสเตอร์ภูนะฮะก็จัดเป็นกระบอกที่10 ฝาแล้วเหมือนกันนะครับผมลูกค้าเก่านะฮะ แล้วต่อไปก็ของคุณกฤษนะครับ คุณกิตภูเก็ตเนาะกิตภูเก็ต ก็เป็น M906 สีดำนะครับพร้อมลูก10 นัดนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบของ ไฟลาดกันเลยนะครับเป็น Eco ไฟลาด Magnum นะครับผมเป็นทรง Beretta 92 นะครับผมไม่ใช่ M92 นะ M92 จะมีรางปืนนะครับ แต่อันนี้จะเป็น Beretta 92 SF นะฮะ 92 SF แล้วกันนะครับผมนะ อ่ะผมลองดูเรื่องระบบนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างถอด magazine นะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ magazine ใส่ได้15 นัดนะครับจริงๆมันใส่ได้17แต่ผมไม่อยากให้อัดขนาดนั้นนะครับสปริงปืนพังนะให้ใส่ได้แค่15พอหรือไม่ก็14ก็จะเป็นดีนะครับ เสียงสไลด์ฟังเสียงนะครับว่าเสียงค่อนข้างที่จะเพราะเลยนะฮะมีระบบ safe นะครับจากด้านบนนะ safe จะเป็นเหมือนตัวจริงเลยนะครับผมจะใช้ safe ด้านบนนะครับผมอยากให้ใช้ด้านซ้ายมือเน้นย้ำนะครับอยากให้ใช้ด้านซ้ายมือจริงๆมันมี2ด้านนะครับแต่ด้านนี้ให้สังเกตดีๆมันใช้สกรูขันนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงพูดง่ายๆ ใช้ซ้ายมือจะดีสุดนะครับผม นะฮะบอกเลยให้ใช้ซ้ายมือดีสุดนะครับเน้นย้ำนะครับซ้ายมือเป็นระบบ safe นะครับลั่นไกไม่ได้นะฮะเห็นไหมเมื่อเข้า safe แล้วนะครับสู่โหมด safe นะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ safe ใช้งานได้จริงนะครับปรับขึ้นโดยใช้ด้านซ้ายมือนะครับผมอ่ะลั่นไก เช็คปืนนะครับผมลั่นไกนะฮะ ลั่นไกได้นะครับ double action ได้นะครับผมตอนนี้ double action ได้ดีเลยนะครับ double single ได้นะครับผม อ่ะปืนเนี่ยเช็คจากทางร้านเนี่ย นกสับค้างปกตินะฮะเพราะว่ามันมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเช็คไปแล้วก็ไปถึง ต้องพูดตรงๆว่าไปถึงละไปถึงตัวลูกค้าแล้วแล้วทีนี้ เห็นลูกค้าแจ้งว่าดึงสไลด์เล่นนะครับแล้วเลยทำให้สปริงนกสับหักนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าไปดึงอะไรมันโหดร้ายขนาดนั้นนะครับปืนมันค่อนข้างที่จะมีระบบของเขานะครับก็ นะครับเนี่ยจากที่ผม test ไปก็ปกตินะครับแล้วก็ จริงๆตัวของลูกค้าก็ปกตินะตอนก่อนไปแล้วก็ตอนนี้ส่งมาซ่อมแล้วเดี๋ยวทำการซ่อมให้นะครับโอเคเนาะ อ่ะโอเค นี่นะครับระบบ safe ใช้งานได้นะครับผมอ่ะขอขึ้นไปตั้งการ action ได้เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันเลยนะครับผมตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับตัวปรับลงมาก็ถอดสไลด์นะฮะไม่มีอะไรมากเลย พร้อมลูก10นัดนะครับตัวนี้ พร้อมลูก10นัดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนี้ลูกค้าเนาะ ลูก <laughs> ใช้ลูกเราดีกว่าเวลาเก็บหาแล้วจะได้ไม่ต้อง เอาของลูกค้าไปหายนะฮะเพราะร้านผมจะเวลารีวิวเนี่ยมันจะคืน ครั้งละนัดเนี่ย <laughs> มันจะคืนกระสุนหายไปครั้งละนัดนะฮะโอเคมา โอเคเรามาลองดูการคัดปลอก test Ekol Firearm นะครับผม Magnum นะ1นะครับผม2นะครับผม3นะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะถือว่าดีเลยต้องมองนะครับต้องมองกระสุนไว้นะฮะเดี๋ยวมันจะหายนะครับอาถรรพ์ นะฮะเสียงสไลด์หนักแน่นเลยนะครับผมเช็คปืนไม่มีกระสุนในรังเพลิงลั่นไกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นนกแล้วก็ลอง safe ดูนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับระบบ safe ใช้งานได้จริงด้วยนะครับก็ขึ้นไปเน้นย้ำนะครับด้านซ้ายนะด้านซ้ายนะฮะโอเค จบไปหนึ่งคลิปนะครับของคุณอนุสรณ์รัศมีนะฮะต่อไปเลยเป็นของคุณ อิสรพงษ์จิ๋วแหยมนะครับผมเรียกชื่อผิดหรือว่าเรียกนามสกุลผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะเป็น Ekol Jackal Duel นะครับเป็นตัว Full Auto นะครับเน้นย้ำเรื่องระบบนะครับเน้นย้ำเรื่องระบบนะครับปรับมาโหมด safe เห็นไหมโหมด safe จะดันไปทางนู้นนะครับดันไปหน้าลำกล้องห้ามลั่นไกเด็ดขาด สะพานไกพังนะครับอันนี้เน้นย้ำตัวลูกค้าเลยนะ สีดำเนี่ยจะเป็นสีดำเงาทั้งคู่นะครับเป็นสีเหมือนว่าโรงงานเขารมดำมานะฮะอันนี้ไม่ต้องตกใจเวลาออกแดดมันจะเป็นคราบเงาเงาดำๆเหมือนไทเทเนียมนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าอยู่ในที่กลางคืนเนี่ยก็จะดำทมิฬเลยดำสวยแต่ว่าถ้าออกแดดจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นคราบน้ำมันหรือเป็นการรมดำเช็ดนะครับน้ำยารมดำโอเคมาจากโรงงานนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับทางเรานะ โอเคถ้ามาด้านนี้นะครับเน้นย้ำลูกค้านะครับห้ามลั่นไกเด็ดขาดนะครับสะพานไกหักนะครับมันจะมีเดือยนะครับที่อยู่ตรงนี้คอยดันตัวไกให้ทำงานนะครับถ้าไปล็อกแล้วคุณไปดันหักคือพังเลยนะครับใช้งานไม่ได้ตัวนี้จะใช้งานไม่ได้เหมือนตัว ไฟหลาดแมกนัมนะครับตัว Jackal นะครับผมใช้งานไม่ได้จะปรับทางนี้แทนนะครับนี่คือระบบ safe แล้ว ปรับลงมาเป็น Full Auto นะครับผมเอ้ยจริงๆอ่ะ Full Auto มันไม่ใช่ Full Auto มัน F แต่ก็เดี๋ยวลูกค้าไปลองเล่นกันเองนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนเป็น Full Auto แล้วลูกแอดมินค่อนข้างที่จะสับสนแล้วมันมาหลายรุ่นแล้วก็มันไม่เหมือนกันบางทีก็ F คือ Full Auto บางทีก็ F เป็นตัวธรรมดานะครับต้องพูดตรงๆนะครับเพราะว่าบางที auto ก็คือ auto ก็คือรัวบางที auto ก็เป็นยิงทีละนัดนะครับแต่ F คือ Full เอ้าก็งงกันไปนะฮะก็เดี๋ยวลูกค้าไปลองเล่นดูแต่2โหมดนี้ใช้งานได้นะครับ2โหมดนี้คือลั่นไกได้เห็นไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นลำไว้เนี่ยนกสับใช้งานได้นะเนี่ยอันนี้คือ auto นะครับลั่นไกได้นี่อันนี้น่าจะเป็น full นะครับกดค้างแล้วรัวเลยนะครับ เพราะแหนบมันเข้าได้ลึกนะครับอ่ะ ต่อไปเป็นน่าจะ F นะครับนี่นะฮะจะกันไกจะค้างอยู่แค่นี้นะครับ นะฮะโอเคนะก็เรื่องระบบไงผิดพลาดต้องขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเน้นย้ำนะครับอย่าปรับไปทางนี้แล้วลั่นไกนะครับพยายามอย่าไปหักมัน นะครับเพราะว่าตัวนี้มีผลกระทบกับตัวนี้นะครับผมถ้าฝืนมันนะครับอย่าไปฝืนปรับมานี่ดีที่สุดนะครับผมจะปรับตัวนี้ไปให้นะครับใช้งานได้นะฮะโอเคนี่นะให้ดูนะครับปกตินะนก ลั่นไกได้ปกติเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าลูกหมดสไลด์ค้างไหมลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ คันดันคันสไลด์กลับไปได้เลยนะครับระบบ safe นะครับปรับขึ้นไปเห็นไหมตัวปรับหันไปด้านลำกล้องจะเป็นระบบ safe นกไม่ทำงาน นะครับแต่ถ้าปรับลงมา นกทำงานนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันเลยอันนี้พร้อมลูก105นัดเลยนะครับลูกค้าน่าจะไปจัดหนักเลยนะครับจากที่ดูนะ ลูกค้าน่าจะจัดไปจัดหนักเลยลูก105นัดนะครับกับปืน full auto นะครับ กระสุนอยากให้ใส่ได้แค่14นัดพอนะฮะอย่าไปรัวมาก14นัดนี่ก็รัวมือชาแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันกับ Eco Jackal Duel นะครับตัว Full Auto นะครับผม1นะครับผม2นะครับผม3นะโอเค Full Auto อยู่ในระดับโอเคเลยนะครับผมเรื่องการคัดปลอกนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ เสียงสไลด์หนักแน่นนะครับผม ลั่นไกได้นะฮะระบบ safe ใช้งานได้นะครับผมแต่ระบบ safe อยู่ด้านนี้นะครับขึ้นลำนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งนะมันจะค้ำอยู่ถ้าปรับมา auto หรือ full auto นะครับลั่นไกได้เห็นไหมไม่ต้องกลัวเลยอันนี้ผมจะปรับไป A ให้นะครับเพื่อให้ปืนทำงานได้ปกตินะครับโอเคนะ ต่อไปเลยเป็นโคร100 ปีของคุณมิตรภูนะครับคลิปนี้นานหน่อยนะเพราะว่าปืนเยอะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผ้ามาเช็ดให้ลูกค้านะ จริงๆจะใช้ แอดมินดุเอานะครับ มันไม่ดีนะฮะ โอเคผ้านะครับผมเช็ดให้นะครับแล้วผมถนอมปืนลูกค้านะ เป็นตัว100 ปีเงินเงานะครับประกับไม้แท้กระดุมทองนะครับผมไม้แท้กระดุมทองเลยนะครับ ผมเช็ดให้หมดนะครับ อันไหนไม่เงาก็เช็ดให้นะครับผม เพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะฮะ นะครับก็โอเคคูเซระบบไม่มีอะไรมากนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine เสียงสไลด์เพราะ นะฮะแล้วก็ระบบหลังอ่อนใช้งานได้จริงนกขึ้นไว้แล้วเห็นไหมฮะลั่นไกไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้กดหลังอ่อนนะครับขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนเรามาดูกันว่าลั่นไกได้ไหมไม่ได้นะครับ safe คู่ทำงานได้จริงนะครับแต่ถ้าปลด safe คู่ลงกดหลังอ่อนอันนี้คือยิงได้เห็นไหมนกตีกลับทันที เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันเลยนะครับ ระบบหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะกับตัวคูเซนะครับ magazine เป็นเรียงเดี่ยวนะ8นัดนะครับ ผมจะใส่ไปทั้งหมด3นัดนะครับ ทุกครั้งที่ใส่ magazine ให้กดปุ่มนะครับผมกดปุ่มนะโอเค มาลองดูการคัดปลอกกับคูเซกัน1นะครับโอ้โห ดีมาก2นะครับ เฮ้ยตัวนี้
นกลอย
โอ้โหลอยเลยตัวนี้เนาะลอยสวยเนาะสวยมากนะครับคัดปลอกได้สวยมากเลยอุ้ยสวยงามถอด magazine นะครับดันคันสไลด์เพาะๆนะฮะ โอเคระบบ safe นะครับผม ไม่กดหลังอ่อนนะครับลั่นไกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับนกสับค้างไว้ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมพยายามดันละ ขึ้น safe คู่นะครับผมกดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้เช่นกันอันนี้ไว้สำหรับขึ้นลำแล้วนะครับแล้วขึ้น safe คู่ก็คือกระสุนพร้อมที่จะยิงแล้วลั่นไกไม่ได้แค่ปรับนี้ นี่กดหลังอ่อนลั่นไกได้เห็นไหม นกสับทำงานทันทีนะครับโอเคนะ ต่อไปเป็น M906 นะครับคู่แฝดของ Rambo ของเรานั่นเองนะครับผม พร้อมลูก10นัดนะครับพร้อมลูก10นัด M906 คู่แฝดของ Rambo ก็คือราคาเขาค่อนข้างดีกว่า1มีแส้มาให้2ระบบปืนค่อนข้างจะดีกว่า3มีกล่องใส่ปืนมาให้4มีอะแดปเตอร์ด้วยนะฮะแต่ไม่มีแม็กสำรองเหมือน Rambo นะ ไม่มีแม็กสำรองเหมือน Rambo เพราะว่า Rambo แถมแม็กสำรองก็เท่านั้นอ่ะบางตัวใช้ได้ดีบางตัวใช้ไม่ได้เลยนะครับกับแม็กสำรองที่แถมมานะก็อย่างที่รีวิวกันไปหลายๆคลิปไปให้ดูเอานะครับ ถึงเขาแถมมา2แม็กก็จริงแต่อีกแม็กนึงอาจจะใช้ไม่ได้อีกแม็กนึงใช้ได้ถ้าคนซ่อมเป็นทำเป็นก็อาจจะใช้ได้ทั้ง2แม็กนะครับก็พูดตรงๆนะครับนะก็ตามราคานะครับกล่องก็เป็นกระดาษนะฮะแต่โซรากิ M906 นี่ก็จะเป็นโมเดลที่ คุณภาพดีกว่า Rambo นะครับพูดตรงๆว่าคุณภาพดีกว่าแน่นอน ขอเพียงอย่าไปซนมันนะครับถ้าไม่ซนมันคุณภาพดีแน่นอนนะฮะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมสามารถดันคันสไลด์กลับเข้าได้เลยนะครับกลับเข้าได้เลยนะฮะไม่เหมือนกับเจ้าตัววองก้าหรืออะไรสักอย่างนะครับที่มันต้องถอด magazine นะฮะ มีระบบ safe เหมือนกันนะครับผมเหมือนแลมโบเลยนะครับลั่นไกไม่ได้เห็นไหม มีระบบ safe เหมือนกันนะครับลั่นไกไม่ได้ปรับขึ้นไปลั่นไกได้นะครับระบบ safe ใช้งานได้ แต่ว่าเวลาปลด magazine เหมือนแรมโบนะครับแม็กก็ใช้กับแรมโบได้นะครับย้ำนะครับว่าแม็ก906 เนี่ย ไม่สามารถไปใส่กับตัวปืนของแรมโบได้แต่แม็กของแรมโบใส่กับ M906 ได้นะฮะ จำไว้นะ จำไว้นะนี่ให้ความรู้ด้วยนะครับผม แม็ก M906 ไม่สามารถใส่กับ Rambo ได้เพราะมีเงี้ยง นะครับผมมีเงี้ยง Rambo ก็มีเหมือนกันนะทำไมใส่ไม่ได้เพราะเงี้ยงมันไม่เท่ากันแต่แม็กของ Rambo เอามาใส่ปืน 906 ได้นะฮะ นะครับ มาลองคัดปลอกกับเจ้า M906 นะครับบอกเลยว่าผมรับประกันเรื่องการคัดปลอกนะครับเห็นไหม ดูนะครับดู นะฮะเรื่องการคัดปลอกของ Rambo กับ M906 เนี่ยจะต่างกันเลยนะครับ M906 ไม่ต้องลุ้นนะครับคือคัดปลอกได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้า Rambo ไปลุ้นเอานะครับ <laughs> ตรงตามราคานะฮะ เรื่องระบบ safe นะครับปรับลงมาลั่นไกไม่ได้นะครับ ลั่นไกไม่ได้ปรับขึ้นไปนะฮะลั่นไกได้นะครับ โอเคก็ครบทุกท่านนะครับของคุณกฤษนะฮะก็อยู่ห้องสอบสวนเนาะ ห้องสอบสวนสน.ไหนเอ่ยภูธรภูเก็ตนะครับผมสถานีตำรวจภูธรภูเก็ตนะฮะก็ ซื้อเจ้า M906 ไปนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 24 สิงหานะครับก็ทั้ง 4 ท่านเลยก็จะมีของคุณอนุสรณ์มีของคุณอิสรพงศ์นะครับของคุณมิสเตอร์ภูแล้วก็ของคุณกฤษนะฮะ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้เลยนะครับแพ็คแล้วก็จัดส่งให้วันนี้วันที่ 24 สิงหาคมนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสินค้านะครับผมจะขึ้น ID Line ไว้ให้นะครับใต้คลิปก็มีนะมีลิงก์เลยนะครับกดที่ลิงก์นะครับถ้าใครไม่อยาก add ID นะครับขึ้นไปแล้วนะเพจเรามีเพจเดียวนะครับผมนะปืนแบล้งค์กันสวยๆนะครับปืนแบล้งค์กันสวยๆหรือบูมแบล้งค์กันนะครับผมเลขบัญชีมีเลขบัญชีเดียวนะครับจากที่พูดไปหลายครั้งแล้วว่ามีเลขบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับตรวจสอบได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวรีบแพ็คแล้วส่งให้ลูกค้าทั้ง4ท่านแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่สั่งซื้อแล้วก็เชื่อมั่นในเพจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาเรื่อยๆทุกวันเลยนะครับทั้งที่เพจไม่มีปืนอะไรให้โชว์ไม่อะไร ก็คิดดูเอานะครับลูกค้าเชื่อมั่นขนาดไหนนะครับแล้วก็มีลูกค้าเก่าที่สั่งซื้อเยอะมากนะครับผม ก็ขอบคุณจากใจแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่สนับสนุนร้านเรานะครับเป็นค่าเทอมให้ตัวน้อยของผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 24 สิงหาคมนะครับก็ทั้ง 4 ท่านนะแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะของคุณกฤษภูเก็ตนะครับห้องสืบสวนส่วนหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนะครับผมนะก็ พี่กิตนะก็ M906 นะครับผมนะพร้อมลูก 10 นัดนะครับแล้วก็มิสเตอร์ภูนะ ครูเซ100 ปีเงินเงานะครับผมนะลูก 2 นัดนะครับแล้วก็ของคุณอิสรพงษ์จิ๋วแหยมนะครับผมนะก็ ตัว full auto พร้อมลูก105 นัดเลยนะครับบาเรต้า92 สีดำนะครับแล้วก็ของคุณอนุสรณ์รัศมีนะครับหมู่ที่3นะฮะก็ บาเรต้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตัวไฟหลักนะครับผมก็เป็นตัวธรรมดานะฮะ safe ด้านบนนะครับผมสีดำ พร้อมลูก10 นัดเหมือนกันนะฮะก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe YouTube ให้ด้วยนะฮะจะได้มีคลิปเนี่ยรีวิวครั้งต่อๆไปนะฮะคลิปอาจจะลงล่าช้าหน่อยเนาะ ไม่ทันวันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยคลิปเยอะจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ